สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รวย Channel คลิปนี้ผมจะมา สรุปคัดตัวนี้ให้จากแนวทางสูตรที่ดี เพื่อใช้เป็นแนวทางงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ในงวดล่าสุดผ่านมาครับ 02 เข้าที่สูตรนี้นะครับ สูตรครบแรกนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมจับคู่ ให้ไว้ที่ 15 คู่ชุดนะครับ ซึ่งออกตัวที่ไม่ได้เน้นให้ในงวดที่ผ่านมาเนาะออก 02 นะมาที่สูตรนี้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ครับผม จะมา เทียบไปดูกัน2แนวทางนะครับ สู่ครบล่างกับสู่แนวทาง 2 ตัวล่างแบบ4ชุดตรงนะสูตรนี้นะครับสถิติเดินดีต่อเนื่องนะครับสูตรนี้ผม จะมานะคำนวณแล้วก็สรุปให้นะครับ อันนี้จะเป็นสถิตินะครับตัวอย่างใน งวดล่าสุด ใน6งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ งวดล่าสุดผ่านมาคือของงวดนี้น้องงวดดอก02นะสูตรคำได้4ชุดนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะถ้าเรามาเทียบกับมาครบแรกนะครับ สูตรนี้นะครับซึ่งชนที่ ในชุด02 03 3 43 และ 42 นะครับ4ชุดที่เราคำได้นะครับซึ่งจะมีอยู่ในสูตรครบแรกนะครับ ที่ผมจับวิน2ตัวไว้ให้น้องงวดที่แล้วนะครับ ออกที่ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่เพื่อนเน้นให้นะครับแต่ที่เน้นให้จะมี0 0 4นะครับ มี08นะครับนี่ครับ ซึ่งในงวดล่าสุดมาผมใช้สูตรเลขเด่นนะครับ7กับ4มาตัดนะครับก็มีคู่72คู่นี้ขึ้นบนครับ72เนาะ นี่ครับ แต่นี่คือสูตรเด่นล่างนะครับ คลิปนี้ผมจะมา วิเคราะห์ให้จาก2แนวทางนะที่เดินดีนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจมาดูครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับงวดแรกครับได้เป็นคำได้87ซึ่งจะมีใน4ชุดนะครับออกที่ชุดนี้นะครับ งวดถัดมาครับ คำนวณได้37ออก37นะครับ งวดถัดมาครับ ได้22ออก22งวดถัดมาครับได้52ออก52งวดถัดมาครับ คำนวณ16ออก16นะครับ สถิติงวดล่าสุดผ่านมาครับคำนวณ02ออก02ครับ อันจะเป็นตัวอย่างสถิติของงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับ สูตรผมจะย้อนไปดู ตั้งแต่ สถิติในงวดที่ออก52นะครับ ท่านผู้ชมที่เข้าใหม่มาลองคำนวณสูตรนี้ดูกันครับ วิธีคิดแนวทางสูตรที่1ครับสูตรนี้ใช้หลักแสนคูณ4ครับใช้หลักพันครับคูณ2ใช้หลัก10คูณ2ใช้หลักหน่วย ใช้หลักร้อยครั้งที่1ใช้หลัก10ครั้งที่1คูณ2ใช้หลักหน่วยครั้งที่1คูณ2ใช้หลัก10ครั้งที่3คูณ2ใช้หลักหน่วยครั้งที่3นำบริเลขคงที่คือ2ครับ4 3 4 4 16เอาช่องสุดท้าย2 6 2บวก6เป็น8บวก2เป็น10 16 22 29 31อันนี้จะเป็นสถิติงวดที่ออก52นะตัวแรกได้เลข1นำปูที่4แต้มได้5หลัก10ในงวดที่ออก52ได้1กับ5ครับ แนวทางต่อมาหลักหน่วยสูตรนี้วิธีคิดใช้หลักร้อยบนใช้หลัก10คูณ4ขอไปครับใช้หลัก10คูณ5ใช้หลักร้อยครั้งที่1ใช้หลัก10ครั้งที่1คูณ2ใช้หลัก10หลักหน่วยครั้งที่3คูณ2ครับใช้หลัก ร้อยครั้งที่4ครับใช้หลัก10ครั้งที่4คูณ4ครับใช้หลักหน่วย ครั้งที่4ครับคูณ2แล้วก็บริเลขคงที่คือ6นะครับ2บวก5 5 5 25ได้5เนาะ2บวก5เป็น7บวก6 13 16บวก4ครับเป็น20 29บวก6 35 41ตัวแรกได้เลข1ตัวที่2แล้วก็เป็น1เป็น2นะครับ จับคู่ได้1 1 1 2ได้5 1และ5 2นะครับ ออก5 2ออกในชุดนี้นะครับ อันนี้เป็นสถิติวันนี้นะครับ ต่อมาครับ ว่าจะ1ของท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับ สูตรนี้ครับวิธีคิด ในการสู่หลัก10มาดูกันครับใช้หลักแสนคูณ4ครับใช้หลักพันคูณ2ใช้หลัก10คูณ2ใช้หลักหน่วย บนใช้หลักร้อยครั้งที่1ใช้หลัก10ครั้งที่1คูณ2ใช้หลักหน่วยครั้งที่1คูณ2ใช้หลัก10ครั้งที่3คูณ2ใช้หลักหน่วยครั้งที่3นำเลขตรงนี้คือ2ครับ7 4 28 8บวก6เป็น14 9 2 18 14บวก8 22 27บวก4 31 37 39บวก2 41 45 47ได้เลข7เป็นเลขเรียงตัวแรกนำไป4แต้มได้เลขเรียงตัวที่2เป็น1นะครับนี่คือแนวทางหลัก10ต่อมาแนวทางหลักหน่วยสูตรนี้วิธีคิดใช้หลักร้อยหลัก10คูณ5ครับใช้หลักร้อยครั้งที่1ใช้หลัก10ครั้งที่1คูณ2ใช้หลัก10หลักหน่วยครั้งที่3คูณ2ใช้หลักร้อยครั้งที่4ใช้หลัก10ครั้งที่4คูณ4ใช้หลักหน่วยครั้งที่4คูณ2แล้วก็บริเลขตรงนี้คือ6ครับ 9 5 45ได้5 5บวก8เป็น13 17 23 24บวก8 32 36บวก6 42 50 56นับเป็น1เป็น7จับคู่ครับได้7 6 7 7 1 6และ17ออก16มาในชุดนี้ครับ ต่อมาครับสถิติ งวดล่าสุดผ่านมาคือจะเป็นงวดนี้นะครับออก02เราจะนำข้อมูลของ ในงวดเดียว16จะเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับเพื่อจะคำนวณหาผลลัพธ์ของงวดนี้นะครับ โดยจะเริ่มคิดจากแนวทางสูตรที่1ก่อนนะครับสูตรใช้หลักแสนคูณ4ครับใช้หลักพันคูณ2ใช้หลัก10คูณ2ใช้หลัก หน่วยบนใช้หลักร้อยครั้งที่1ใช้หลัก10ครั้งที่1คูณ2ใช้หลักหน่วยครั้งที่1คูณ2ใช้หลัก10ครั้งที่3คูณ2ใช้หลักหน่วยครั้งที่3แล้วก็บวกเลขคงที่คือ2 8 4 3 2เอาช่วงสุดท้ายครับ7 2 14 4บวก2เป็น6บวก6เป็น12 18บวก8เป็น26บวก8 34บวก6เป็น40 48 50บวกไป4แต้มได้เท่า4หลัก10ได้0กับ4ต่อมาจะเป็นหลักหน่วยครับ สูตรใช้หลัก ร้อยบน ใช้หลัก10บนคูณ5ครับ ใช้หลักร้อยครั้งที่1ใช้หลัก10ครั้งที่1คูณ2ใช้หลัก10ครั้งที่3ใช้หลักหน่วยครั้งที่3คูณ2ใช้หลักร้อยครั้งที่4ใช้หลัก10ครั้งที่4คูณ4ใช้หลักหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือ6มาลองคำนวณดูครับ7บวก6 13บวก8 21 29บวก6 35บวก7 42 6 36 44 42 46บวก6 52นับเพิ่มเป็น1เป็น3จับคู่ได้02 03 42และ43ครับ ออก02นะครับ ของวันล่าสุดผ่านมาสูตรคำนวณได้4ชุดนี้นะครับมาที่ชุดนี้02นะครับ สถิติเดินดีต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ที่ผมมากำหนดเป็น ของวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569นะครับ เป็นคลิปสรุปแรกนะครับ ผมจะมา คัดประเด็นให้นะครับจาก2ทางที่เดินดีนะครับ วิธีคิดแนวทางสู่หลัก10ครับใช้หลักเซนคูณ2ใช้หลักพันคูณ2ใช้หลัก10คูณ2ใช้หลักหน่วย ใช้หลักร้อยครั้งที่1ใช้หลัก10ครั้งที่1คูณ2ใช้หลักหน่วยครั้งที่1คูณ2ใช้หลัก10ครั้งที่3คูณ2ใช้หลักหน่วยครั้งที่3แล้วก็บริลีคงที่คือ2ครับ8 4 3 2 2บวก6เป็น8 8บวก4 12 14 16บวก8 24บวก8 32 34 36 38ในวันนี้ ตัวแรกได้เลข8ตัวที่2นำเป็น4ได้ท็อป2ครับ ได้8กับ2แนวทางหลัก10ล้านงวดนี้นะครับต่อมาแนวทางหลักหน่วยมาดูครับสู่ใช้หลักร้อยคูณ ต่อไปหลักร้อยบวกกับหลัก10คูณ5ครับ7 5 3 5เอาชุดสุดท้าย มาบวกกับหลักร้อยครั้งที่1ใช้หลัก10ครั้งที่1คูณ2ใช้หลัก10ครั้งที่3ใช้หลักหน่วยครั้งที่3คูณ2ใช้หลักร้อยครั้งที่4ใช้หลัก10ครั้งที่4คูณ4ครับใช้หลักหน่วยครั้งที่4คูณ2แล้วก็บุเรเล่คงที่6 9บวก5 14 16บวก8 24บวก6 34 37บวก4 41 47 53นับเป็น1ได้ท็อป4นำมาจับคู่ครับ ได้8 3 8 4ได้2 3และ2 4ครับ นี่คือผลคำนวณได้ของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2569ครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะคัดตัวเน้นให้นะครับจาก2แนวทางนะครับ ในงวดล่าสุดมาครับ02เข้าที่สูตรนี้นะครับ สูตรครบแรกนะครับ02นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับงวดนี้ คำนวณได้9 0 2 4 5 6นะครับเอามาจับคู่2ตัวนะครับ ได้15คู่ชุดนะครับ แต่เราจะมานะ เทียบชนกันนะครับ2ทางที่เดินดีนะครับ สำหรับวันนี้ครับชนที่เลขชุดนี้นะครับ24นะครับซึ่งจะมีใน สู่ครบแรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับมี24นะครับ84ไม่มี83คู่83ไม่มีในสู่ครบแรงวันนี้นะครับ23ก็ไม่มีนะครับ ที่ชนคือจะเป็นชุดนี้ครับชุด24ครับชนที่2สูตรนะครับ แนวทาง2ตัวแรกนะครับสูตรที่ผมมาให้ดูในคลิปนี้ นะครับสูตรคำนวณนะครับ2ตัวซึ่งผมจับให้จาก2แนวทางที่เดินดีคือ2สูตรนี้นะครับ สูตรที่1จะเป็นสูตรปังหลัก10สูตรนี้ครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมาครับเข้าที่เลข0นะครับ งวดที่15ได้8กับ2นะครับ ต่อมาครับแนวทางหลักหน่วยครับที่ผมจับ มาจับกับหลัก10เนาะคือสูตรนี้ครับ งวดเก่าได้2กับ3งวดนี้ได้3กับ4นะครับ ถ้ามาเทียบกับแนวทางครบล่างงวดนี้นะครับชนเด่นที่2 4คือชุดนี้นะครับ ถ้ามาเทียบกับแนวทาง เด่นแรกแบบ4ตัวครับงวดนี้ มี1 2 4 5เนาะก็ชนที่2กับ4นะครับ เห็นไหมครับหลายแนวทางเนาะชน2กับ4นะครับ ถ้ามาเทียบกับอีกแนวทางก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างและยาวเนาะสูตรนี้30งวดยังไม่หลุดนะครับ งวดที่31คืองวดนี้นะครับได้4กับ1นะครับก็ชนที่เลข4นะครับเลข1ไม่อยู่ในสูตรครบล่างงวดนี้นะครับมีแต่เลข4นะครับ ฉะนั้นเราจะเน้น คู่ที่ติด4นะครับ4กับ2งวดนี้นะครับเด่นล่างเนาะหลายแนวทางนะครับ ประมาณนี้นะครับ สรุปได้นะครับวันนี้ เด่นสุดคือชุดนี้นะครับชุดที่เด่นสุดคือชุดนี้นะท่านผู้ชมลองพิจารณาครับตัวนี้วันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ